ชื่อเล่นชื่อเอ ก็เป็นคนชลบุรีครับ จบตรีจบโทวิศวะ จบปริญญาเอกด้านของนวัตกรรมเครือข่ายครับ ถึงวันนี้ก็เกือบปีแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งคือผมผมชอบเรื่อง ผมเรียกสิ่งที่เราเรียนรู้กันเนี่ยว่าเป็นเรื่องของ soft skill แต่ว่าชีวิตผมอยู่กับ hard skill คำว่า hard skill หมายความว่ามันเฉพาะทาง แต่วันหนึ่งผมได้ไปเข้าเข้าเรียนรู้เรื่องของการอบรมไม่ว่าจะเป็น เอ็น แอล พี ไม่ว่าจะเป็นหลายที่มาก แล้วผมรู้สึกว่าผมชอบ หลายคนได้ยินมาแหละว่าเรื่องของโลกเรากำลังปรับเปลี่ยน แล้วเทคโนโลยีมันเข้ามาเยอะ สิ่งหนึ่งเลยที่มนุษย์จะสู้กับเทคโนโลยีได้คือ soft skill ครับ soft skill ก็คือเรื่องของชีวิตจิตใจ เรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของวิธีคิด เรื่องของกระบวนการคิด เรื่องพวกนี้ครับ เป็นสิ่งที่มนุษย์จะสู้กับเทคโนโลยีได้ ถ้าคนหนึ่งคนไม่ได้ถูกพัฒนาจากกระบวนการคิดที่ถูกวิธีอะครับ มันไปต่อยาก เริ่มค้นหาว่ามันจะมีสักคอร์สหนึ่งไหมที่มันเติมเต็มเรื่องนี้ครับ คือสิ่งหนึ่งที่ผมฉุกคิดขึ้นมา ผมพอเราเรียนรู้มาเยอะปุ๊บเนี่ยครับ สิ่งหนึ่งที่เรารู้เลยก็คือว่า ผมไปเข้าคอร์สมาแบบสามวันห้าวันเจ็ดวัน สิ่งที่เราไปไปเก็บเกี่ยวมาครับ มันอยู่กับเราเต็มที่เท่าที่ผมจับเวลาได้นะสองเดือนทั้งที่ผมรู้ว่าจริงๆ ถ้าเราต้องการความสำเร็จในชีวิตนะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆคือการตอกย้ำ